ไปอยู่ในเขมรแล้วไม่มีงานทำเขมรตอนนี้ยิ่งดิ้นยิ่งเจ็บฮุนเซนก็สั่นคลอนลงทุกวันเพราะฝั่งจีนนะครับไม่พอใจในขณะที่ สหรัฐอเมริกายังคงให้ความสัมพันธ์กับไทยเป็นอย่างดีล่าสุดก็ให้รางวัลกับ กองทัพอากาศของประเทศไทยนะครับแล้วก็มีการเชื่อมความสัมพันธ์แล้วก็มีการชมเชยกับกองทัพอากาศของประเทศไทยในการปฏิบัติการทางทหารด้วย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศวันนี้ก็มีประเด็นร้อนๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับกัมพูชาแน่นอนฮะเกี่ยวข้องกับเรื่องของประเทศไทยด้วย เริ่มต้นก็เป็นเรื่องของเขมรกันก่อนฮะเลิฟ ริยานะครับงานเข้าซอ ติดคุกยาวฮะปรากฏว่าเจ้าที่ของเขมรพบสารเคมีต้องห้ามในผลิตภัณฑ์ นะครับ หลังเลิฟริยาแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังถูกจับกุมฐานยุยงปลุกปั่นให้เกิดการเลือกปฏิบัติ และทำลายขวัญกำลังใจของทหารกัมพูชาล่าสุดตำรวจตรวจพบ สารต้องห้ามผิดกฎหมายในผลิตภัณฑ์ 4 อย่างของบริษัทลิฟริยา ซึ่งยิ่งแต่จะซ้ำเติมสถานการณ์เลวร้ายของแม่ค้านะครับขายผลิตภัณฑ์ความงามออนไลน์เจ้านี้อย่างต่อเนื่อง นะครับในขณะที่ สหรัฐอเมริกาก็มีการชี้ศาลโลกคือภัยความมั่นคงนะครับ ต้องคว่ำบาตรเพิ่มโทษฐานดำเนินคดีกับเบนจามินเนทันยาฮู สหรัฐอเมริกาเพิ่มความพยายามขัดขวางศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ICC ต่อกรณีดำเนินคดีเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลด้วยการคว่ำบาตรผู้พิพากษารายหนึ่ง ที่มาจากประเทศฝรั่งเศสแล้วก็เป็นชาติพันธมิตรนะครับของสหรัฐอเมริกา ในขณะที่เขมรก็เพ้อเจ้อไปเรื่อยโวยวาย ไม่เลิกไทยใช้ ฟอสฟอรัสขาวนะครับต้องห้ามแม้เป็นการยืนยันที่ไม่ใช่อาวุธเคมี บรรดา นอกจากกระสุนคลัสเตอร์แล้วไทยยังใช้กระสุนฟอสฟอรัสขาวกับกัมพูชาซึ่งเรียกเสียงประณามในวงกว้างจากบรรดาผู้ปฏิบัติการเหมืองตามคำกล่าวอ้างของคแมร์ไทมส์นะครับแม้ในข้อเท็จจริงคือกองทัพไทยยืนยันว่า ฟอสฟอรัสขาวไม่ใช่อาวุธเคมี และประสงค์หลักในการใช้สร้างควัน แสงสว่าง ระเบิด และเพลิงรวมถึงดำเนินการตามกรอบของกฎหมายสากลคล้องกับหลักมนุษยชนระหว่างประเทศ นะครับในขณะที่นักเรียนชาวอินเดีย นะครับจุดไฟเผาครูคาด โมโหที่อีกฝ่ายร้องเรียนว่าคุกคาม นักเรียนชาวอินเดีย รายหนึ่งซึ่งเป็นชายนะครับถูกจับข้อหาจุดไฟเผาครูและมีรายงานว่าหนุ่มวัยรุ่นคนนี้ แสดงพฤติกรรมคุกคามครูมาก่อนหน้านั้นแล้ว ครูรับเชิญวัย 26 ปีจากโรงเรียน รัฐบาลเพื่อความเลิศนะครับในเมืองนรสิงห์ปุระรัฐมัธยประเทศถูกนักเรียนชายวัย 18 ปีถูกจุดไฟเผานะครับหลังจากที่เธอทำเรื่องร้องเรียนว่าเด็กชายคนดังกล่าวข่มขู่ ตามรายงานของหนังสือพิมพ์ Times of India นะครับตำรวจระบุว่านายสุรยัน โครชานะครับได้จุดไฟเผาโดยใช้น้ำมันเบนซินไปที่บ้านของเหยื่อ ที่เมืองนรสิงห์ปุระนะครับในช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมา เขาเรียกให้ครูออกไปพบและบอกว่าอยากจะขอโทษแต่เมื่อถึงเวลาเขาก็สาดน้ำมันเบนซินใส่ครูและจุดไฟเผาเธอเคราะห์ดี ที่ครูกระโดดลงไปในท่อระบายน้ำที่เปิดอยู่เพื่อช่วยตัวเองครูถูกนำส่งยังโรงพยาบาลประจำเขต ก่อนจะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับที่มีขนาดใหญ่ขึ้นในเวลาต่อมา ในขณะที่ทรัมป์โวนะครับ ไม่เสี่ยงเกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หลังความขัดแย้งระหว่างยูเครนกับรัสเซีย ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาประกาศว่าโลกไม่เสี่ยงแต่แนวโน้มนะครับสงครามในยูเครน ลุกลามบานปลายกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่3นะครับหลังจากเขาเป็นแกนนำในความพยายามคลี่คลายความขัดแย้งของจากฝั่งทั้งสองประเทศ ในขณะที่แมคโดนัลล์ในประเทศญี่ปุ่นนะฮะ เลื่อนขาย Happy Meal ชุดนะครับ One Piece อย่างไม่มีกำหนดนะครับหลังเจอปัญหาลูกค้าถล่มซื้อ อาหารเหลือ เพียบ แมคโดนัลล์นะครับญี่ปุ่นประกาศยกเลิกแผนจำหน่าย Happy Meal ชุด One Piece นะครับหลังพบปัญหาลูกค้าจำนวนมากแห่ซื้อเพื่อนำของแถมไปขายต่อ และมีอาหารเหลือทิ้งเป็นจำนวนมาก จากโปรโมชั่นส่งเสริมการขายก่อนหน้าที่มีการแจก การ์ดโปเกมอนนะครับ แมคโดนัลล์ระบุในถ้อยแถลงสั้นๆว่า บริษัทตัดสินใจยกเลิก แมคโดนัลล์ระบุในถ้อยแถลงสั้นๆว่าบริษัทตัดสินใจยกเลิกขายอาหาร Happy Set ชุด One Piece ซึ่งจะแถม การ์ดเกมจากการ์ตูน มังงะ ออกยอดนิยมนะครับโดยอาหารชุดนี้เดิมกำหนดจะจำหน่ายในวันศุกร์หน้า นะครับในขณะที่เหตุการณ์ระทึกเรือรบของสหรัฐอเมริกา USS New Orleans นะครับเกิดไฟไหม้นาน กว่า 12 ชั่วโมงฮะปรากฏว่าดับได้ทันแล้วก็ลอยลำนอกชายฝั่งโอกินาวา ทหารอเมริกันได้รับบาดเจ็บ 2 ราย สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่า เรือรบ USS Orleans นะครับ New Orleans ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ อย่างไม่คาดฝันตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกา นาน 12 ชั่วโมง กว่าจะสามารถดับได้ข้ามวันนอกชายฝั่งโอกินาวา รายงานพบว่ามีทหารของสหรัฐอเมริกาอย่างน้อย 2 นายได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เจดีแวนส์ก็มีการประกาศชัดนะครับว่ายุโรปต้องจ่ายส่วนใหญ่เพื่อค้ำประกันความมั่นคงให้กับยูเครน เจดีแวนส์นะครับรองประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับได้กล่าวเมื่อวันพุธที่ผ่านมาว่าบรรดาชาติยุโรปต้องจ่ายมากที่สุด สำหรับการค้ำประกันความมั่นคงให้กับทางฝั่งยูเครนนะครับที่จะมีการรับรองอย่างเป็นทางการและอยู่ในระหว่างการร่างเอกสาร ในขณะที่ศูนย์วิจัยสหรัฐอเมริกาก็ชี้เกาหลีเหนือสร้างฐาน ICBM นะครับเอาไว้ใกล้พรมแดนของจีนเหนือสร้างฐานขีปนาวุธลับแห่งหนึ่งใกล้พรมแดนจีนซึ่งอาจเป็นสถานที่เก็บขีปนาวุธทิ้งตัวพิสัยไกลรุ่นใหม่ล่าสุด ตามการประเมินของสถาบันวิจัยของทางฝั่งสหรัฐอเมริกา นะครับสมนตรีนะครับนิวยอร์กนะครับโดนกล่าวหาที่ปรึกษาเชื้อสายจีนของตนเองแจกถุงขนมยัดเงินดอลลาร์ให้กับนักข่าว สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าอดีตนายกเทศมนตรีนิวยอร์ก ตกเป็นข่าวอีกครั้งระหว่างการหาเสียงเลือกตั้งกลับเข้ามา ที่กำลังคึกคัก ในโซน <coughs> โดยมีโซรานแมนตานีนะครับจากพรรคเดโมแครตเป็นจ่าฝูง หลังที่ปรึกษาเชื้อสายจีนแอบยัดเงินใส่ซองแดงในถุงขนมมันฝรั่งให้กับนักข่าวหวังเลิกเวทีหาเสียง อ้าง ไม่ใช่สินบนแต่เป็นการให้ตามธรรมเนียมจีน แสดงความเป็นมิตร เท่านั้นนะซึ่งเป็นข้ออ้างที่เกิดขึ้นในขณะที่ยุโรปต้องจ่ายมากที่สุด ในแผนความมั่นคงของยูเครนขณะที่รัสเซียก็โวยวายนะครับการันตียูเครนไปไม่รอด ถ้ากีดกันมอสโก รองประธานาธิบดีเจดีแวนส์นะครับของสหรัฐอเมริกา กล่าวยืนยัน ว่ายุโรปต้องเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่ สำหรับการค้ำประกันความมั่นคงให้แก่ยูเครนขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศเซียเก ราคลอฟนะครับของรัสเซียเตือนว่าการที่ฝ่ายตะวันตกโดยเฉพาะทางยุโรปกำลังหารือ การันตีความปลอดภัยของยูเครนหลังจากข้อตกลงสันติภาพมีผลบังคับใช้โดยไม่มีรัสเซียเข้าร่วมด้วย เป็นเพียง แนวทางอุดมคติ ที่ไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างเด็ดขาด ในเชิงความขัดแย้งระหว่างยูเครนกับทางฝั่งของรัสเซีย นะครับตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างที่ยูเครนหลังจากที่มีการเจรจากับทางฝั่งสหรัฐอเมริกาก็กำลังร่างเงื่อนไข นะครับเงื่อนไขที่ว่าก็คือว่าต้องการให้เกิดความมั่นคงกับทางฝั่งของยูเครน หลังจากที่รัสเซียนั้นเรียกร้องที่จะให้ดำเนินการมอบพื้นที่ทั้งหมดที่ถูก ยึดได้และถูกยึดไป นะครับมาให้กับทางรัสเซียและที่สำคัญคือแคชเมียร์จะต้องตกเป็นของรัสเซียด้วยรวมทั้ง นะครับ ยูเครนจะต้องไม่เข้าร่วมกับองค์การสนธิสัญญาหรือแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือขณะนี้นะครับรัสเซียก็ยืนยันว่า เรื่องของความมั่นคงนะครับที่ฝั่งสหภาพยุโรปยืนยันว่าจะทำให้ยูเครนนั้นมีความมั่นคงและเป็นการรับประกันว่าจะไม่ถูกรุกรานเพิ่มเติมยูเครนก็กลับ นะพยายามจะขอการช่วยเหลือและอยู่ระหว่างการร่างแต่รัสเซียยืนยันว่า ไม่ประสบความสำเร็จหากไม่ได้รับความยินยอมจากทางฝั่งของรัสเซียนั่นเอง เรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของประเทศไทยโดยตรงก็คงหนีไม่พ้นนะครับ เรื่องของ เลิฟริยาที่ปรากฏว่าได้มาเปิดโปงฮุนเซน นะครับในเรื่องก็ได้จริงเรื่องของทหารตายไปเป็นจำนวนมากซึ่งทางฝั่งสหรัฐอเมริกายืนยันว่าเสียชีวิตอย่างน้อย 2,000 ราย นะครับและเรียกร้องให้มีการเอาศพของทหารนั้นคืนให้กับครอบครัวแต่ฮุนเซนไม่สามารถทำได้จนตอนนี้ก็เกิดการชุมนุมประท้วงและการต่อต้าน นะครับเลิฟริยาซึ่งเป็นแม่ค้าออนไลน์ก็แสดงความไม่พอใจฮะสุดท้ายนะครับมีการถูกจับกุมควบคุมเธอในข้อหายุยงปลุกปั่น นะครับต่อมาก็มีการไปตรวจสอบนะครับ สินค้าที่เธอออกจำหน่ายนะครับปรากฏว่ามีผลิตภัณฑ์ทั้งหมด4ชนิด นะครับที่ปรากฏว่าบริษัทของเธอนั้นถูกกล่าวหาจากเจ้าที่ของรัฐ นะครับว่าเป็นผลิตภัณฑ์ความงามที่มีสารต้องห้ามแล้วก็อันตราย นะครับนอกจากนี้เขมรก็ยังมีการกล่าวหาไทยนะครับว่าใช้สาร ฟอสฟอรัสขาวนะครับเป็นสารเคมีในการทำลายแล้วก็เล่นงานนะครับเขมรซึ่งข้อเท็จจริงแล้วสารเคมีดังกล่าวนะไม่ใช่เป็นอาวุธเคมีนะเป็นสารเคมีปกตินะที่ใช้ในการส่งสัญญาณ นะพุแฟร์พุแสงพุสีนะครับไม่ได้เป็นอาวุธในการทำร้ายแต่อย่างใดอย่างไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เขมรกำลังเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจที่กำลังตกต่ำอย่างต่อเนื่องเริ่มเกิดการจลาจลในหลายพื้นที่ นะครับเพราะไม่พอใจเรื่องของศพทหารเรื่องของเศรษฐกิจตกต่ำกำลังเป็นประเด็นสำคัญ นะครับแรงงานเขมรที่กลับไปประเทศอย่างน้อย 800,000 รายตอนนี้กำลังทยอยแห่กลับหลบหนีเข้ามายังฝั่งของประเทศไทย นะครับเพราะว่าไปอยู่ในเขมรแล้วไม่มีงานทำเขมรตอนนี้ยิ่งดิ้นยิ่งเจ็บฮุนเซนก็สั่นคลอนลงทุกวันเพราะฝั่งจีนนะครับไม่พอใจในขณะที่ สหรัฐอเมริกายังคงให้ความสัมพันธ์กับไทยเป็นอย่างดีล่าสุดก็ให้รางวัลกับ กองทัพอากาศของประเทศไทยนะครับแล้วก็มีการเชื่อมความสัมพันธ์แล้วก็มีการชมเชยกับกองทัพอากาศของประเทศไทยในการปฏิบัติการทางทหารด้วยนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ